กับดักที่สุดแสนจะน่ากลัวสำหรับชาวปั้นหุ่นคืออะไร ตอบง่ายๆครับ ความใจร้อนนั่นเองครับ ซึ่งผมบอกเลยครับว่าสิ่งนี้ทำให้คนปั้นหุ่นเนี่ยติดกับดักนี้มาเยอะแล้วนะครับ ผมเองยังติดเลยนะครับในอดีต รวมไปถึงโดยเฉพาะมือใหม่หัดขับสำหรับ way ของการปั้นหุ่นเนี่ยติดกันเยอะ เพราะแน่นอนครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของการปั้นหุ่นไม่มีใครอยากเห็นผลลัพธ์ช้าหรอกครับ ทุกคนอยากเห็นผลลัพธ์เร็วกันทั้งนั้น เพียงแต่เขาก็อาจจะเป็นเลือกวิธีการที่มันหนักเกินไป hardcore จนเกินกว่าที่ร่างกายเราจะรับไหวอย่างเงี้ยครับ เช่นการคุมอาหารอย่างเงี้ยเขาอาจจะเลือกวิธีหักดิบโอ้โหกินน้อยๆไปเลยหรือบางคนอดอาหารไปเลย หรือพอออกกำลังกายโอ้โหออกหนักๆเลยทั้ง weight ก็ยกหนักๆเลย cardio ก็เอาให้หนักเวอร์ไปเลยเนี่ยพอร่างกายผ่านช่วงปรับตัวไปไม่ได้ วัดใจกับร่างกายเราไม่ไหวก็ตะบะแตกไป หรือถ้าเกิดว่าอาจจะป่วยอาจจะไม่สบายหรืออาจจะบาดเจ็บจากการออกกำลังกายไปเลยก็ได้ <laughs> เห็นไหมครับว่านี่แหละคือสิ่งที่มันอาจจะเกิดกับเราได้ถ้าเราใจร้อนนะ แทนที่เราจะไปได้เร็วเรากลับไปได้ช้า เพราะว่าเราต้องเสียเวลาตรงนี้ในการพักรักษาตัวเพื่อมากลับมาตรงจุดสตาร์ทใหม่อย่างเงี้ยครับซึ่งมันไม่โอเคเลย ถ้าเราจะเริ่มขอให้เราทำแบบใจเย็นๆ ให้ร่างกายได้ค่อยๆ ปรับตัวและทำได้ในระยะยาวดีกว่า ค่อยๆเริ่มไปทีละ step ทีละก้าวทีละก้าวค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้ร่างกายค่อยๆปรับ ทั้งในเรื่องของการคุมอาหารก็ค่อยๆลดค่อยๆปรับค่อยๆเพิ่ม ในเรื่องของการออกกำลังกายก็ค่อยๆเริ่มจากโอ๊ยเลเวลเบาๆก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มไปในเลเวลที่หนักขึ้นเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้นี่แหละครับมันคือทางที่ถูกต้องแล้วมันจะได้ผลลัพธ์ในระยะยาวที่เร็วที่สุดแล้วด้วยซ้ำถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้และลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ